ทำไมเราจะต้องเป็นอริยบุคคล เราเป็นคนดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้เหรอ เคยสงสัยไหม บอกท่านอาจารย์มาสอนนิพพานทำไม นะเอานิพพานไปทำอะไร มีคนเคยถามอาตมาว่าอาจารย์อยากได้นิพพานไปทำอะไร อาตมาก็เลยถามว่าแล้วโยมอยากได้อะไรในชีวิต นะ อยากได้บ้านบ้านพังไหม ได้รถมารถพังไหม ได้คู่ครองมาคู่ครองตายไหม ตาย โยมกำลังได้สิ่งที่ตายมาเป็นมาครอบครองใช่ไหม พระเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นมากเนี่ยกำลังแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐ แสวงหาสิ่งที่แก่ที่เจ็บที่ตาย ที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา อะไรเล่าเป็นของที่แก่ที่เจ็บที่ตาย บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์ แก่เจ็บตายไหม ได้ทรัพย์มาแล้วทรัพย์หายไปไหม หาย แหมได้ทรัพย์มาดีค่อยๆบินหนีออกไป อยากให้ทรัพย์บินหนีออกไปไหม ไม่อยาก อยากสำเร็จสมปรารถนาไหม วิธีสำเร็จสมปรารถนาทำอย่างไร ทำอย่างไร ต้องไปบนไหม ต้องไปบวงสรวงไหม ไม่ต้อง ต้องไปบูชาอะไรไหม ไม่ต้อง ทำอย่างไร พระศาสดาให้ทำ5อย่าง เหตุสำเร็จสมปรารถนา ทดลองเลยนะ ออกจากห้องประชุมไปวันนี้เราจะสมาทาน เหตุสมปรารถนา5ประการ อยากทำไหม อยากสำเร็จไหม เอาไปทำนะ 1พระผู้มีพระภาคให้มีศรัทธาสัมปทา แปลว่าเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตและ คำสอนของตถาคต เชื่อหรือยัง เชื่อ เพราะเราศรัทธาพระพุทธเจ้าใช่ไหม 2พระองค์บอกให้เรามีศีลห้า ศีลสัมปทา ชี้ไปที่ศีลห้า นะ ข้อ3พระองค์ให้เรามีสุตตะ คือคำสอนของตถาคตพุทธวจนะ คำที่ออกจากตถาคตสุตตะ นะ สุตตะเคยยะเวยากลณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะ อภุตธรรมเวทละนี่คือประเภทของคำพระพุทธเจ้า รวมเรียกด้วยคำคำเดียวว่าสุตตะ นะ อันที่สี่ พระองค์บอกให้เรามีอะไร มีจาคะ จาคะคือการเสียสละการแบ่งปันการสละออก เรามีมากแล้วเราต้องแบ่งปัน แบ่งเพื่ออะไร เพราะเรากำลังจะบอกว่ากายนี้ไม่ใช่เรา เราก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ของเรา แต่ของเรามีนี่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 เต็มไปหมดเลยใช่ไหม นี่ก็ของเรานี่รถเรานี่บ้านเรานี่บุตรภรรยาข้าทาสบริวารโอ้โหของเราเต็มเลยใช่ไหม พระเจ้าก็ว่าอ่ะสละออกซะ คำข้าวที่เรากำลังจะกินเนี่ย แม้คำข้าวคำสุดท้าย ที่เราจะกินเนี่ย แต่มีปฏิคาหกคือผู้รับทานยังรออยู่เนี่ย เขาก็จะแบ่งคำข้าวแม้นั้น นะ ก่อนบริโภคเนี่ยพระองค์ให้เรารู้จักแบ่งคำข้าวให้เรารู้จักเสียสละ ก่อนที่เราจะบริโภค นี่เป็นการฝึกการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน พระองค์ต้องการให้เราละความตระหนี่ซึ่งอานิสงส์ของการละความตระหนี่คือการได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์อันใหญ่ <coughs> ที่ตรัสไว้ในเรื่องของภิกขุผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดอานิสงส์5ประการจะได้การละความตระหนี่อันเป็นมลทินเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ นี่คือจาคะสัมปทา ข้อที่4ของเหตุสมปรารถนา ข้อที่5สุดท้ายคืออะไร ปัญญา ปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคืออะไร 1. ละนิวรณ์5อกุศล5ประการ 2. เห็นความไม่เที่ยงการเกิดการดับ เห็นสัจจะความจริงคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป
6:45 น.
การเห็นตรงนี้ชื่อว่ามีปัญญา เราทำแค่นี้ ลองดูดูซิชีวิตโยมจะดีขึ้นไหม และคิดอะไรแล้วปรารถนาอะไรแล้วจะประสบผลสำเร็จไหม ไปพิสูจน์ข้อธรรมะของตถาคต และเลิกดียามดีขณะรุ่งขณะดีรุ่งดีมงคลดี เลิกดีมงคลดี ตัวเลขดวงดาวเกี่ยวข้องไหม ไม่เกี่ยวแต่ก็เห็นทำกันจังเลย ใช่ไหม ตัวเลขดวงดาวไม่เกี่ยว ตกลงแล้วอะไรเกี่ยวล่ะ เลิกดียามดีอยู่ที่อะไร <coughs> ตัวเราทำอะไร ตัวทำอะไร กุศลหรืออกุศล กุศล <coughs> นะ สัตว์เราใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น เห็นนะ ดังนั้นอยากทำบุญบ้านขึ้นมา จำเป็นต้องดูฤกษ์ดูยามดูเวลาอะไรไหม ต้องไปให้หมอดูมานั่งดูดวงดาวตัวเลขอะไรไหม ไม่ต้อง โยมต้องกลับมาทำอะไร กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งใจรักษาศีลห้าเวลานั้นเลย ตั้งใจขึ้นเมื่อใดเวลานั้นคือเวลาที่พระองค์บอกว่านั่นคือฤกษ์ดีมงคลดีแล้วใช่ไหม อยาก ออกรถใหม่อยากขึ้นบ้านใหม่อยากเปิดสำนักงานใหม่ ทำเลย แต่ถ้าโยมไปใช้วิธีอื่น หมอเขาบอกว่าต้อง นะ เวลานี้วันนี้นะเท่านี้นาฬิกานะ แต่โยมยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรายาเมา ยังเมากันอยู่เลยเลิกดีมันจะดีไหมเนี่ย ดูท่าจะไม่ดี นะ ดังนั้นถ้าเราประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจ ไม่มีทางเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีได้ ฤกษ์ดียามดีมงคลดีจึงอยู่ที่ตัวเรา ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือไม่ อันเนี้ยพวกโยมทั้งหลายต้องไปสอนต้องไปบอก ต้องช่วยกัน อันดับแรกสอนตนเองก่อน แล้วก็สอนผู้อื่นต่อไป เราต้องช่วยขยายผล เพราะพระธรรมของพระองค์ เป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล เป็นเอหิปัสสิโก ควรเรียกกันเข้ามาดู วันนี้เรามีผู้นำ